ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะเป็นคลิปรวมๆหน่อยนะครับ เป็นภาคกลางนิดหน่อยครับนะ อาจจะพูดไม่ถ่องครับนะ อาจจะพูดไม่ชัดแต่ขอเป็นกลางสักสักคลิปครับ สลับคลิปไปแล้วกันเนาะ สวัสดีครับวันนี้SanMinifarmครับมา วัวกลับคอกเหมือนเดิมครับนะนำหน้าด้วย คอกแม่ติกครับนะ แม่ติกครับแม่ติกพ่อซ้ายครับสลับกันมาเลี้ยงครับนะ วัวงามเรามาแล้วครับ เนาะ มาใกล้ๆเลยครับนะ ดูกันจะจะใกล้ๆตามมาด้วยแม่ก้อนครับแม่ก้อน นี่ก็ปล่อยไล่ทุ่งด้วยกันครับเนาะ
ช่างบ่ทายเอางัวลอยน้ำใส่เมื่อวาน
<laughs> ถ่ายนิด
บอกเขาตัวค่าถ่ายคลิปงัวลักลอยน้ำ
ๆครับ <laughs> ถ่ายนิดๆเนี่ยของแอดมินครับเบียร์กันมากับแม่แต๋วเคียงคู่กันมาครับ อ่ามาครับมา มาครับมาเด็กๆก็มาด้วยครับเนาะ นะเด็กๆของแม่ก้อนยังไปไม่หมดนะมีโชคละ แล้วก็ผสมครับอ้าวันนี้ครบทีมครับ ไม่ครบขาดตัวเล็กครับ ขาดตัวเล็ก ติดของ ตัวเล็กไปก่อนแล้วครับเนาะ สีดำๆไปแล้วครับ ผสมบอกไปแล้วพยายามมองได้หลายบ่อ
พอแล้วแรง
พอแล้วแหลงมาสั้นครับนะ ครับนะก็ตามมาด้วยตัวผู้ของแมติกนะครับอ่าใช่ ใช่ป่ะไม่ใช่ครับใช่ อ่าใช่ครับแล้วก็ของแม่พันธุ์ครับ เอาคิดจะไม่หลบคนเลยครับ ยังไงครับคนนะครับคนครับเอาของแอดมิน หลังท้ายด้วย ของพ่อเนียงนี่ไม่หลบแน่ๆครับไม่หลบแน่ๆครับ หลบไม่หลบ หลบไม่หลบ หลบไหมครับ
เปิดทางนิดเป็นนายนุ่นเขาก็เปิดดอกเปิดห้องเมืองน้องแว่เขาก็เปิดดอก
ครับ แม่พันธุ์พ่อเนียง แล้วก็นู่นครับนู่นครับ แม่เพนครับ แม่เดือนพ่อบอด ครับ เก้าคอกนะฮะนะน่าจะเก้าคอกนะ แม่พันธุ์นี่เลี้ยงคนเดียวครับนะ แล้วก็ พ่อเนียงก็คนเดียวแอดมินก็คนเดียวพ่อสมก็คนเดียวครับนะ แม่ก่อนเลี้ยงคนเดียวแต่ขังก็ พอย่องไปเกี่ยวหญ้าครับ อันนี้สลับกันเลี้ยงครับเนาะแต่ถ้าคอกแม่เพนนี่เลี้ยงคนเดียวแม่เดือนก็เลี้ยงคนเดียว แต่พ่อบอด สลับแม่เตาะมาเลี้ยงเนาะ ครับอ่ะเอาลบครับลบครับลบ ได้ ได้ไม้ไปด้วยครับไม้ฟืนครับเอาไปดังไฟครับเนาะ เอาไปสุมไฟ ประหยัดครับ มาแล้วครับตายครับตายตายใช่ไหมครับลบไหมครับตายลบไหม ลบครับ ตายลบครับ นึกว่าจะไม่ลบครับนี่ดุครับตัวเล็กแค่นี้ดุครับ ไม่กลัวใครในฝูงเลยครับนะ ครับเอา ไปตามต่อกันดีครับสักนิดหนึ่งครับเนาะ ถ้าได้นะครับถ้า เอ่อ กล้องแอดมินไม่เป็นอะไรซะก่อนนะอาจจะได้ครับเนาะเนี่ยแอดมินจะตามฝูงวัวไปก่อน เอาครับเอา อาจจะโยกเยกครับอ่ะ ได้ไหมครับได้ไหมครับ โอ้ย ครับอาจจะติด แส้นะครับนะ ลองขับรถไปด้วยครับนะ อาจจะไม่นิ่งครับไม่นิ่ง อาจจะไม่นิ่ง เอาบรรยากาศนิดนึงครับไม่นิ่งก็เอาบรรยากาศนิดนึง เอากลับมาทำไมครับโอ้ยตายแล้วครับ ของ พ่อบอดมาครับนะ
นั่นเมื่อวานงานงานนั่นไหลเขาอะไร นั่นงานเจ้าแฟนปิดหนทาง
นะครับ นี่บรรยากาศเราครับ
บอกว่าผมแพ้อันนั้นเรียก
แบบ adventure สดๆเลยครับเนาะ
ไหลเขาเมื่อวาน
adventure กันเลยครับนะ SanMinifarm เราจัด ปั่นจักรยานถ่ายเลยครับ นะ จะได้ exclusive อ่ะโอ้โหโอ้ตาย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  จะล้มครับจะล้มเดี๋ยว หยุดตรงนี้ครับ อาจจะไม่นิ่งแต่จะอาจจะได้ feel ครับนะ ไม่นิ่งอาจจะได้ feel ครับ นี่ครับ feel วัวเดินครับนะ เออครับ
เจ้าเห็นหน้าเขาเตบ่
ครับอ่ะก็ตามกันมาครับนี่ นะครับ
นี่นี่ตัวนี้แสดงว่า
ถ่ายครับ
กันเลย
เข้าไปครับไปเข้าไป
ถามมันที่เรื่องเขาละ
เก็บภาพกันไปครับ เดี๋ยวเราจะหยุดตรงนี้เลยครับกลางถนนเนี่ยครับ ถ่ายแม่พันธุ์ปั่นจักรยานสักนิดนึงเอาได้ฟืนกลับได้อะไรไปด้วยไม่รู้ครับ ครับ
เครื่องบักข้าวไฟไม้ไว้หัน
เพื่อนผู้ใดเกาะ
เครื่องอีหน่อย
โอ้
นกโค
ต่อเพี้ยนไม้ผมถามเพื่อนแล้วเพื่อนสิอัด
ฮะ
เพื่อนสิอัดเพียง
เส้นสายเส้นบุญนี่
นี่แมน เจ้าของเพื่อนว่าสิอัด
ของเขาเสียได้เว้ย
เออ แมนเพราะว่าทางผุนมันน้ำท่วมเข้าว่า นี่ครับ มาแล้วครับนะตามมาด้วยของแม่เพน ครับนะ ของแอดก็ แม่อึ่งเผานี่ก็ ใกล้แล้วครับนะใกล้ใกล้คอนละ
เอาที่พัทยาหน่อยก่อน ไล่มาน้ำก่อนเด้อ
ไปแล้วครับแม่พันธุ์ไปก่อนวัวแล้วครับนะ ไปละปั่นไปละ แอดก็ปั่นตาม วัวไปแล้วกัน นะ มีปัดมีเดินครับแล้วแต่สะดวกนะครับนะ ใครถนัดก็เดินครับ ปั่นก็ได้ครับไกลเหมือนกันครับ มาเลี้ยงก็ กี่โลครับเนี่ยก็น่าจะ จากบ้านหมู่บ้านมะมูลก็ เดี๋ยวนับกิโลหนึ่งสอง สามสี่ สี่กิโลนะฮะจากบ้านมะมูลครับ ข้ามสะพานมูลมาอีกก็ ประมาณ เจ็ดแปดโลได้ครับเนาะ เกือบ ไล่ไปถึงที่เลี้ยงก็รวมๆเป็นสิบโลนู่นแหละครับเนาะถ้าเขาไปเลี้ยงด้านใน สิบกิโลครับนะ นี่ก็อาจจะโยกโยกหน่อยนะฮะนะ เพื่อบรรยากาศครับอาจจะโยกนิดนึงครับ ครับ เก็บภาพนิดนึงครับนะ เลี้ยงวัว วันนี้ส่งท้ายกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะ SanMinifarm ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ